I'm fine. It's so hot today, isn't it? Yes. Okay. อ่าวันนี้จะพบกับภาษาญี่ปุ่นนะคะ ฟัง ญี่ปุ่นนะคะวันนี้นะเราจะจัดกิจกรรมทุกอาทิตย์นะคะ ฟังดูซิว่าภาษาญี่ปุ่นก็มีสำเนียงการพูด แล้วความหมายแปลว่าอะไรนะคะนี่เด็กม สี่ เพิ่งเพิ่งหัดฝึกนะคะแสดงว่าทุกภาษาสามารถฝึกได้ นะ
ถ่ายวิดีโอ
นักเรียนก็ฝึกพร้อมๆกันหน้าเสาธงอ่าเชิญ
เก็บไว้ทำไม
นักเรียนเลยค่ะ
ถ่ายใคร อ๋อ ดีละไม่ไม่ต้องการยาดีมันฟีลิ่งดีกูดฟีลิ่ง
皆さん、おはようございます。私の名前はナルモントエンタンです。
私の名前はกาญจนาแจ้โพです。
私の名前はพิชยาเรียนสันเทียです。ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาพูดประโยคบทสนทนาเป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะ โดยมีรูปประโยคดังนี้ค่ะ
おはようございます。
แปลว่าสวัสดีตอนเช้าค่ะ แล้วต่อด้วย
あなたの名前は何ですか？
แปลว่าคุณชื่ออะไรคะ แล้วต่อด้วย
ですか。
私の名前はตามด้วยชื่อลงท้ายด้วยเดสค่ะ แล้วตอบว่า ลงท้ายประโยคค่ะ
どうぞよろしくお願いします。
ค่ะ ลองมาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ
おはようございます。
おはようございます。
あなたの名前は何ですか？
ですか。
私の名前は私の名前はพิชยาเรียงสันเทียです。あなたは？
私の名前はกาญจนาแจ้โพです。どうぞよろしくお願いします。
どうぞよろしくお願いします。
ค่ะ ต่อไปขอให้ทุกคนพูดตามนะคะ ประโยคแรกค่ะ โอไฮโอโกไซมัส ค่ะ ต่อไปถามชื่อค่ะ เราจะถามชื่อคนอื่นนะคะ โดยใช้ประโยคว่า อานาตาโนะนาไมวะ
あなたの名前は
นันเดสกะ
何ですか。
อานาตาโนะนาไมวะนันเดสกะ
あなたの名前が何ですか。
ค่ะ ตอบนะคะ เวลาตอบให้ตอบว่าวาตาชิโนะนามายะ ตามด้วยชื่อของตัวเองค่ะ แล้วลงท้ายด้วยคำว่าเดสค่ะ อย่างเช่นวาตาชิโนะนามายะ กาญจนาแจ้โพเดส พร้อมกันค่ะ วาตาชิโนะนาไมวะ
私の名前はคงศักดิ์เดส
ค่ะดีมากค่ะ แล้วเวลาเราจะถามชื่อคนอื่นนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องไปพูดประโยคนั้นซ้ำอีกโดยใช้ประโยคสั้นๆที่ว่าอานาตาวะ
あなたは
ซึ่งแปลว่าคุณคุณล่ะคะ ค่ะเอาอีกหนึ่งครั้งค่ะอานาตาวะ
あなたは
ค่ะแล้วก็ตอบเหมือนเดิมค่ะวาตาชิโนะนาไมวะตามด้วยชื่อของตัวเองค่ะแล้วลงท้ายด้วยเดส ค่ะแล้ว ประโยคสุดท้ายค่ะลงท้ายประโยคด้วยคำว่าโดโซโยโรชิกุโอเนไงชิมัสซึ่งแปลว่ายินดีที่ได้รู้จักฝากเนื้อฝากตัวด้วยเอา
ช้า
ค่ะลองพูดกันนะคะโดโซ
ๆโดโซ
โยโรชิกุ
โยโรชิคุ
โอเนไงชิมัส
โอเนไงชิมัส
โดโซโยโรชิกุ โอเนไงชิมัส โดโซโยโรชิกุโอเนไงชิมัส ค่ะให้ทุกคนลองหันหน้าเข้าหากันค่ะ หันหน้าเข้าหากันค่ะ ค่ะก่อนอื่นทักทายกันก่อนนะคะ ทักทายกันก่อนค่ะโอไฮโอโกไซมัส
โอไฮโอโกไซมัส
ค่ะถามชื่อค่ะ อานาตาโนะนาไมวะนันเดสกะ
อานาตะโย อาโนนามานันเดสกะ
ค่ะตอบชื่อตัวเองค่ะ วาตาชิโนะนาไมวะ
私の名前はคงศักดิ์です
ค่ะแล้วเราจะถามกลับนะคะถามว่าอานาตาวะ
あなたは
แล้วตอบชื่อตัวเองค่ะ
คงศักดิ์です
วาตาชิโนะนาไมวะ
คงศักดิ์です
ค่ะแล้วแล้วลงท้ายค่ะโดโซโยโรชิกุโอเนไงชิมัส
โดโซโยชิคุโอชิมัส
อีกครั้งค่ะโดโซโยโรชิกุโอเนไงชิมัส
โดโซโยชิคุโอชิมัส
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการสนทนาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ
ありがとうございました。
เออ ไม่ต้องไม่ต้องสัมภาษณ์เราเดี๋ยวลงไป เอ่อวัตชิโนะอามาจิวะ ชื่ออะไร เอ่อชื่ออะไรครับภาษาไทย ไปเรียน ได้ไปอยู่ญี่ปุ่นมาเนี่ย
ค่ะ
กี่ปีครับ
สามปีค่ะ
สามปีครับ เอาตบมือให้เพื่อนหน่อยอยู่มสี่นะเอสปีอ่าอยู่มสี่ไปอยู่ญี่ปุ่นตั้งแต่ปีไหนครับ
ปี ห้าสาม
ห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหก
ไม่ใช่ ห้า
ปีที่แล้วใช่ไหม
ปีตอนมสอง
มสองมสามอันนี้ขึ้นมสี่ ห้าห้าห้าหก
ห้าหกเจ็ดห้าหก
ครับ ห้าหกห้าเจ็ด
อ่า
โอเคได้ คุยรู้เรื่องสักกระเบือเยอรบรู้เรื่องหมด
ก็ได้ค่ะ
โอ้เก่งมากเลยครับเราจะเป็นที่พึ่งของเพื่อไปสอบแข่งขันทักษะมีเวลาก็ไปสอนน้องๆพี่ๆนะ อาพูดใหม่
เกณฑ์เขาห้ามคนที่อยู่ญี่ปุ่นเกินหนึ่งเดือนแข่งขันค่ะ
อ๋อเหรออนุจ๋าถ้าอยากมีความรู้ด้านภาษาญี่ปุ่น พี่เนาะอาจจะมหนึ่งมสองเอาพี่เนาะพี่มสี่เขาสามารถพูดได้ฉลุยเลยมาหาพี่กันนะชื่ออะไรครับทีหนึ่ง
กาญจนาแจ้โพค่ะ
มสี่ครับ
มสี่ทับหกค่ะ
อ่าตบมือให้พี่เขาหน่อย good very good พูดว่าไง good
อีเนี่ย
อีนะ โอเคครับไป
ครับอีกนิดนึงนะครับพอดีมีเรื่องแจ้งจากครูจันเพ็ญนะครับขอให้คุณครูที่มีรายชื่อต่อไปนี้ประชุมพร้อมกันเวลานี้นะครับ